ไฟฉายตัวที่แนะนำต่อไปนี้นะครับเป็นไฟฉาย MINI POWERSTYLE Q5 เป็นไฟฉายที่ร้านหยิมหยิมช็อปสั่งเข้ามาเพื่อใช้ในการติดตั้งเป็นไฟหน้าของจักรยาน ในชุดเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย ขาจับยางแบบปรับซ้ายขวา 1 ตัว ไฟฉาย 1 กระบอก เครื่องชาร์จขนาด 3.7 โวลต์ 1 ตัว แล้วก็ถ่านไฟฉายอัลตราไฟ 3.7 โวลต์ รหัส 18650 เป็นแบบลิเธียมไอออน 1 ก้อนนะครับ เรามาดูที่ตัวไฟฉายกัน ตัวไฟฉายนะครับมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ มีความยาวประมาณ 6 นิ้ว หน้าเลนส์เป็นแบบโปรเจคเตอร์ บรรจุภายในด้วยหลอดไฟ CI EQ5 ความสว่างที่ได้เนี่ยประมาณ 180 ลูเมน มีวงแหวนเป็นคลิกการทำงานนะครับ ปรับเป็นแหวนซูมนะครับ มีซีลกันน้ำทั้งหัวและท้ายนะครับ ใส่กับถ่าน 18650 ได้แบบเดียว ไม่สามารถใช้แบบซ็อกเก็ตได้แบบ POWERSTYLE Q5 นะครับ ในตัวมินิ มีโหมดการทำงานอยู่ 3 โหมด คือ โหมดสว่างนะครับ โหมดหรี่ แล้วก็โหมดกระพริบ เราสามารถปรับซูมได้ด้วยวงแหวนปรับซูม 14 คลิกนะครับ ติดตั้งง่ายกับแฮนด์จักรยานนะครับ โดยการกดล็อกเท่านั้น สินค้าชิ้นนี้ถ้าสนใจสามารถติดต่อโดยตรงได้ที่ร้านหยิมจิมช็อป